อันนี้คือมึงเข้ามาในตี้กูแล้วนะมึงจะเห็นคนยืนอยู่2คนนะใช่ปะ
กูเห็นยืนอยู่4 คน
4คนเลยเหรอเฮ้ยหน้า home นะเฮ้ย
หน้า home
เออตรง home อะ
ใช่ใช่
<laughs> แล้วตัวมึงเองอยู่ไหนวะกูเห็นตัวไอ้สีขาวนี่ตั้งแต่ก่อนกูเข้าเกมมาแรกๆเลย ไอ้มอสตัวเรามันคือไอ้ตัวสี่ตัวที่มันนั่งอยู่อะมอส <laughs> ตัวเราคือไอ้คนโง่ๆพวกนั้นเว้ยมอสมันไม่ใช่ตัวที่อยู่ในหน้า home เว้ยเพื่อน ไอ้เหี้ยมันให้เราเลือกเล่นเป็นนักธนูวะมีนักธนูมีนักขวานมีดาบโล่แล้วก็มีอัศวินวะ
เป็นนักธนูดีกว่า
เป็นนักธนูใช่ไหมกูเป็นดาบโล่ดีกว่า custom หัว custom ไอ้พวกนี้ได้ด้วยนะเว้ยแบบเปลี่ยนหัวเปลี่ยนทรงผมอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะ
มีปรับหน้าตาด้วย
เออ ปรับหน้าตาเลือกเพศได้ด้วย เหี้ยหน้าตาโคตรชาติทหารที่สัตว์แต่แทนเนอร์ <laughs> ตาแดงมาเจอกูว่าไอ้เหี้ยนี่ดูดแน่นอนเลยสัตว์ เหี้ยนี่แหละอันนี้แหละสัตว์กูยิ้มแย้มให้กับศัตรูไอ้เหี้ยสวัสดีครับ TheMadScout นะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่เกม Chivalry 2 นะครับผมเป็นเกมฟรีจาก Epic นะฮะฟรีถึงวันที่ 21 ใช่ป่าวะก็เป็นเกมแนวฟาดฟันนะครับผม ตอนนี้ก็เปิดให้เล่นฟรีอยู่นะฮะมีเวลาจำนวนจำกัดนะครับผมเดี๋ยววันนี้พวกผม2คนจะมาลองเล่นกันให้ดูนะครับว่าเกมมันจะ สนุกสนานแค่ไหนนะฮะ Chivalry ภาค2เอาวันนี้ภาคแรกเราไม่เคยเล่นกันเลยใช่ป่ะมอส
ภาคแรกกูเล่นแล้ว
Chivalry อะนะไอเกมเนี้ยนะ
อืม
เฮ้ยแสดงว่ามึงก็ต้องเป็นผู้มีประสบการณ์ดูวะ
แต่กูตายบ่อยนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ยเกมแบบนี้เหี้ยมอสมันมีหลายโหมดมากเลยมันมีโหมด64คน40คน โหมด beginner
64ดิเหี้ยนัวได้
64 คนเลยเหรอ โอเค
อืม
ลอง Escape from Filmia กูไม่เคยเล่น tutorial ด้วยสัตว์กูพูดเลย นี่คือปราสาทอัศวิน ปี 1400อ้าวเปิดมาให้กูวิ่งเลย เฮ้ยมอสกูมาแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
กูยังไม่โหลดเลยไอ้เหี้ย
<laughs> เราเป็นสีแดงมอสเราเป็นทีมสีแดงว่ะ I am invincible เฮ้ยภารกิจปกป้องตัวประกันมอส
รูปหน้าโหลดคือตัวประกันถูกแขวนคอแล้วนะของกู
<laughs> ไม่ใช่ไอ้นี่คือกูเข้าไปในสนามรบแล้ว
ไม่รูปหน้าโหลดเข้าแมปไปไอ้เหี้ย
ใคร คนร้องเฮียเลยวะ <laughs> อ๋อเก็บกระสุนเก็บ กูจะเก็บกระสุนทำไมวะกูใช้ง้าวกูจะใช้นี่ทำไมวะมาเลยผู้เฮียเข้ามาเลย เอาเฮียฟันโดนเพื่อนไอ้สัตว์มันฟันโดนเพื่อนได้ด้วยมอสชิบหายแล้ว
ใช่มันฟันโดนเพื่อนได้ตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้ว
อ๋อเหรอ เฮ้ยเอาล่ะ อ๋อ เฮ้ยกูโดนลุม
เฮ้ย
กูตายโอ้ยแขนขาดเลยสัตว์เปลี่ยนคลาสมาเปลี่ยนคลาสได้นี่หว่า Pole Hammer Knife ไอ้เฮียมัน
อ้าว
Vanguard Footman เอ้าเฮียทำไม Footman มันไม่มีโล่ให้วะชิบหายแล้วไอ้สัตว์ มาแล้วเว้ย มาแล้ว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 
กูมาแล้ว กูมาแล้วกูมาแล้ว
มึงอยู่ไหนวะ มึงอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไง
ไหนมันสัญลักษณ์เพื่อนอยู่ไหนวะไม่เห็นมีเลยสัตว์เย้
โอ้โอ้โอ้
45 โอ้ ดาว ไอ้จัดมันกันยังไงวะไอ้เหี้ย
ถ้าจำไม่ผิดมันคลิกขวากันนี่หว่า
ใช่ใช่คลิกขวากันแต่ว่ามัน เราจะกันได้เร็วกว่านี้ได้ปะวะ เฮ้ยกูเล่นเป็น Knight แล้วกัน
มันก็เป็นคลาสยังไงวะ
โอเค กดเปลี่ยนคลาสกด Tab เอ้ยกด ESC แล้วก็ change class มาดิมาดิ
เอากูติดเหี้ย
โอ้ย
หินเล็กๆกูก็ติดเหรอ
เอาดิเอาดิเอาดิโอ้ยเฮียโดนทีมไอ้สัตว์ เออ โอ้ย เอาดิเอาดิเอาปะล่ะ เอาปะล่ะตายตาย
โอ๊ยพ่อมึงไอ้เหี้ยสองคนเลยเหรอ
ตายไอ้สัตว์ตายตายไปดิเฮ้ย3 รุม 1 4 รุม 1เปล่าไหวเปล่าไอ้หนุ่ม
เฮ้ยไอ้เหี้ยนักธนูมันต้องปลดล็อกเหรอ
เออหรือเปล่าโอ้ยเฮียโดนทีมไอ้สัตว์กูโดนทีมฟันกูโดนทีมกูกันเองตีไอ้เฮีย เอา <laughs> กูกดเลข4กูจะฮิวแล้วอ้าวกลายเป็นอะไรกูอ๋อโอเค เฮ้ยหยิบอาวุธได้หยิบอาวุธได้กูจะวางยาให้เพื่อนไงวะกดเลข4เหรอคว้างไปโอเค แล้วไงต่อ Deserting return to the battlefield เอ้าไอ้เหี้ย
เหี้ย คราวนี้โคตรโหด
บล็อก success เฮ้ยไอ้เหี้ยโลกกูจะแตกแล้วอ้า <laughs> ยัดแม่แม่งชุบกันอย่างนี้เลยเหรอวะ โอ้ยเอาวิ่งเหรอเพื่อนวิ่งแล้ววะ วิ่งใส่นัวไอสัตว์บาแล้วกูถือดาบแล้วไอ้เหี้ยมันต้องเล่นสาย Knight ไอสัตว์สาย Knight ถึงจะได้เล่นดาบไอ้เหี้ย มาแล้วเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมตรงนี้ศัตรูมันเยอะจังวะ
ลองสักหน่อย <laughs> มึงอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยสัญลักษณ์มันบอกว่าเพื่อนที่มากับเราแม่งอยู่ไหนไม่รู้ยังไม่บอกด้วยไอ้สัตว์ อันนี้ใครเนี่ยเอ้า <laughs> อยู่ดีลงไปนอนตาย what the fuck อะไรของแม่งวะเราต้องปกป้องเกต
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ ศัตรูกูอยู่เป็น10เลยสัตว์
เฮ้ยอะไรอะไรเล่า
กูแล้วกูฟันโดนแต่เพื่อนด้วยแล้วเพื่อนก็ฟันโดนแต่กู
เชี่ยกูโดนลุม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  ช่วยด้วยโอ้โห3 รุม
กูต้องคอย ต้องมา
1 3 รุม 1ช่วยด้วย สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ย
หัวขาดกูหัวขาดเลย
โอ้ยกูคานเร็วมากกูคานเร็วมาก
มึงอยู่ไหนวะ
ดึงกูหน่อยสักคนนึง
มึงคานอยู่เหรอ ไอ้เหี้ยมึงอยู่
เอ้ยเพื่อน
มึงตัวไหนวะไอ้เหี้ย
กูคานอีกแล้วกูคานเร็วมาก
เดี๋ยวนะมอสตอนนี้สกอร์ทีมมึงกับทีมกูเท่าไหร่
อะไรกูอยู่สีฟ้านะ
เอามึงอยู่สีฟ้าเหรอเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ามึงจะมาอยู่คนละทีมกับกูวะ กูอยู่สีแดงไอ้มอส
ไอ้เหี้ยกดด้วยกันอยู่คนละทีมเหี้ยแล้วเนี่ย
<laughs> โอ้ยเหี้ยโดนฟันโดนทีม โอ้ยนัวใช่ไหม
เนี่ยมันนัวจริงอย่างงี้
Interrupted
บอกแล้วคนเป็นสี่คนนัวบอกเลย
โอ้ยโอ้ย มันต้องการจังหวะฟันจังหวะไอ้นี่ด้วยดีกว่า
เออ
อ้า <laughs>
เฮ้ย
สงครามสงครามสงคราม
เลขห้า
อ๋อกูกดเลข4เป่าแต่เป่าไปมันจะฮิวหมู่อะบวกเลือดทีละ10
เชี่ย
let's go ตายตายสัตว์ตายไปดิเฮียโดนลูกหลงได้ไงวะไอ้สัตว์กู
สวยเพื่อนเทรดกันสวย
เอาเฮียฟัน <laughs> กูฟันเพื่อนอีกแล้ว
สวยเพื่อนฟันโดนกูเต็มๆเลย
เอาเฮีย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เขาปาดสอง
ไอ้เฮีย
ตัวขาดครึ่งเลย
เกมมันเป็นเกมสาย third อะบอส <laughs> ไอ้กูฟันโดนทีมอีกแล้ว <laughs> เฮียอะไรวะเนี่ย สัตว์หนีไปเรื่อยๆก่อนหนีไปเรื่อยๆก่อน
เฮ้ย นี่ประชาชนเหรอไอ้สัตว์กูฆ่าประชาชนเอา ไอ้เหี้ยทีมสีฟ้าฆ่าประชาชนไม่ได้วะ
ไอ้เฮียทำไม ได้อยู่ทีมเดียวกันอะทำไมไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันวะ
กูก็อยากจะ
เอาเฮียบล็อก
เอ้า
เอานี่กูฟันเพื่อนอีกแล้ววะเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนไอ้เหี้ยมาหิวก่อนไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
เฮีย ฟันไปสัตว์ขาขาดไปเด็กไว
ไอ้เหี้ยนี่เขาวิ่งเร็วมาก มาหิวก่อนเพื่อน
เฮียแขนขาดแล้วมันก็ยังที่ได้เฮ้ยกูฆ่าไป2คนแล้วไอ้สัตว์มาเฮียสงครามไม่ทำให้ใครชนะหรอกไอ้สัตว์ แต่กูฆ่ามึงได้ไงล่ะ
โอ้ยโอ้ยใครปามีดใส่กู
วิผมไงกูเคาน์เตอร์ได้ไอ้สัตว์ มาดิมาโอ้ไอ้เฮียง้างดาบพอดีเลย โอ้ โอ้ อ้า
เดี๋ยวนะทีมกูมันต้องยึด objective นี่หว่าไอ้สัตว์
โอ้ย เฮียโดนฟาดไอ้เหี้ยหัวซุนเลยสัตว์ โอ้เอ้ากดกันแล้วมันไม่กันให้กูวะมึงต้องกันมึงต้องไปช่วยเฉลยสัตว์กูต้องหนีไอ้กูต้องคอยปกป้องไอ้เหี้ย
โอ้ยเดี๋ยวนะไอ้เหี้ยมึงมาทีเดียวสี่ตัวเลยเหรอ
นัวชิบหายเลย นัวชิบหายเลยเมื่อกี้
มึงน่าจะฆ่ากูแหละเมื่อกี้นะเพื่อนมึงไงไอ้สัตว์มึงมาสี่ตัวเลยไอ้เหี้ย กูเลยกูอยู่ท่ามกลางวงล้อมซึ่งไม่มีทางหนี
ไอ้กูฟันโดนเพื่อนอีกแล้วไอ้สัตว์โอ้ยเพื่อนฟันโดนกูด้วยไอ้เหี้ย เอ้ากูเริ่มไม่เข้าใจเกมนี้แล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตัวประกันวิ่งออกไปแล้วตัวประกันหนีออกไปแล้วไอ้เหี้ยไอ้มัวแต่ฟันกันไอ้สัตว์ภารกิจไม่เดินเลยเหี้ย เอาเหี้ย กูโดนลุมกูโดนหน้าหลัง กูโดนซ้ายขวาหน้าหลังเลยอุ้ยกูโดนลุมเยอะเยอะเยอะ ไอ้เหี้ย ไอ้พวกเหี้ยนี่มันเคยเล่นมาก่อน เช็คดาว อะไรเล่า อะไรเล่าไอ้หนุ่มจะตายแล้วนะไอ้หนุ่ม มาดิมาดิทีละคนทีละคนทีละคน ทีละคนไอ้สอง ทีละคน ทีละคนตายถ้ามึงอะนี่ไงหัวขาดไปเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยคุณโนบาริเคดว่ะ
โอ้ เชี่ยกูจะถีบทำไม
แล้วกูสู้ตัวตายถึงแม้เพื่อนจะฆ่ากูตายก็ตาม
อ้า อ้ายกูลังง้างอยู่เลยไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ย
นั่นแหละเพื่อน
objective fail ไอ้เหี้ยพวกมึง
ไอ้เหี้ย
ไอ้มอสพวกมึงอ่ะมันพังเข้ามาเรื่อยๆไอ้สัตว์ตอนนี้มันจะเอา gate กูไปแล้วไอ้เหี้ยตอนนี้กูต้องมากันสะพานแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะไอ้เหี้ย <laughs> มาด้วยกันแล้วแต่มาอยู่คนละทีมกันวะไม่เหี้ยอะไรเนี่ยมาดิเข้ามาดิ มาดิมาดิเอาบ้าเอาบ้าเอาบ้าดาบใหญ่คิดว่าเท่ไอ้สัตว์ฮะ
มาด้วยกันอยู่คนละทีมเป็นคนเหี้ยเลย
ฮิวฮิว โอ้โหก็โดนลุมเออ
ตอนนี้
ไอ้สัตว์
กูตีมันในเมืองชั้นในแล้วนะไอ้สัตว์
<laughs> ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะชาวบ้านชาวช่องมึงก็ถือดาบมาช่วยตีด้วยนะไอ้เหี้ยฝั่งมึงแม่งมีแต่ผู้เยี่ยมยุทธทั้งนั้นเลยเนี่ย ฝั่งมึงบล็อกกันเก่งชิบหายเลยสัตว์ มาโหร้องให้กำลังใจ
ไอ้เพื่อน
เอ้า เหี้ยอะไรวะเอ้า เอาตาย
ไอ้เหี้ยกูตกจากที่สูง เจอกันตันนี่นั่ง
โอ้ เออเอ้า อ้า <laughs> เฮ้ยอะไรเรา มันกดพุ่งยังไงวะไอ้เหี้ยแม่ง เอ้าไอ้เหี้ยโดนลุมไอ้สัตว์เอ้ย แล้วมึงเป็นใครวะ เอ้า <laughs> ไอ้เหี้ยตายพร้อมกันแล้วมึงจะทำอย่างนั้นทำไมวะ เอาอย่าฟันพวกเดียวกันไอ้ที่นี่เป็นฟันพวกเดียวกันเองไอ้สัตว์ โอ้ย เย็ดแม่บล็อกหลังได้ด้วยไอ้สัตว์เอาทีม damage อีก
พ
<laughs> ฝั่ง
วกกูตีเข้ามาในเมืองชั้นในแล้วมึงตายแน่เวฟ
เอ้ย ไอ้เหี้ย ฝั่งมึง <laughs> เอาตายไปแล้วไอ้เหี้ยกูยังชมอยู่เลยว่าเก่งไอ้เหี้ย โอ้ยใครยิงเหี้ยอะไรมาวะ
พวกกูไม่เก่งหรอกพวกกูเน้นลม
ขอหน่อยครับ พวกมึงลุมกันแล้วพวกมึงลุมกันได้ไงแต่พวกกูลุมกันแล้วมันทีม damage รัวๆเลยไอ้เหี้ย เออ โอ้ทีม damage แล้ว เอ้ยตายไปเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนักธนูมันดูเหมือนว่าจะได้เปรียบกว่าปะวะมันยิงไกลได้อะ
โดนเข้าประชิดก็ตายอ่ะไอ้เหี้ยกูบอกแค่นี้
<laughs> กูฟันต่อเลย โอ๊ย
โอ้ยเหี้ยตะโกนเสียงดังเกินน่ารำคาญไอ้เหี้ย
เฮ้ย 40 เท่าไหร่แล้ว เอ้ยสัตว์ไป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  เดี๋ยวนะเหี้ยฝั่งกูยังตีกันเองอยู่เลยเหี้ยอะไรเดี๋ยว <laughs> ฝั่งกูยังตีกันเองอยู่เลยบอส
นักธนูไม่เข้ามาใกล้ทีมกูไอ้สัตว์แม่งเปลี่ยนเป็นมีดวิ่งหนีเลยไอ้เหี้ย
<laughs> เอ้ย มึงยิงหาพ่อไม่ให้ใครกูยิงกูไว้สัตว์นักธนูฝั่งกันเองยิงกูไอ้เหี้ยปักตัวเลยเนี่ย มันแดดหลบยังไงวะ
Stop punching attack team dumb shit
เออ โอ้ยหัวขาด
มึงบอกว่าไอ้เหี้ยมึงเลิกตีกันเองสักทีดิ
<laughs> อ้า
ตอนนี้ พวกกูกำลังช่วยพระราชา
<laughs> ช่วยพระราชาแล้วเหรอ เอายิงเข้าไปยิงเข้าไปเอ้าไอ้เหี้ยฟันเพื่อนก่อนเลยโทษโทษไอ้เกมเหี้ยนี่มันก็สร้างความบาดหมางในเพื่อนร่วมทีมได้เหมือนกันนะมอส
ทีมกูแม่งพิมพ์มาไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยมึงเลิกตีกันเองสักทีนี้ ไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ย <laughs> มีคนคาตายไปแล้ว
เฮ้ยพระราชากูจะขึ้นเรือได้นะ
เออไอ้เหี้ยเรื่องมึงไอ้สัตว์ฝั่งกูยังตีกันเองอยู่เลยชิบหาย <laughs> อ้ากูแพ้แล้วกูแพ้แล้วแหละ
เออเออเหี้ยแม่งต่อยกูจะล้มเลย
ไอสัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยแล้วฝั่งกูแม่งแบบทิ้งอาวุธหมดเลยนะถ้าแพ้ไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ย อะไรวะทำไมไม่ได้อยู่ข้างเดียวกันวะ <laughs> ด่านเดิมไอ้เหี้ยขอได้อยู่ทีมเดียวกันเด้ไอ้สัตว์
ขอร้อง มันกดแท็บแล้วมัน
เฮ้ยมอสเอออยู่ทีมเดียวกันแล้วอยู่ทีมเดียวกันแล้ว
เฮ้ยเว็บเรามาแล้วเว็บ กูเห็นชื่อมึงแล้ว
ไหนวะ
กูอยู่หลังมึงไอ้เหี้ย
เอา <laughs> โอเคโอเคไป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  เย
เดี๋ยวเป่าแต่เพื่อน เฮ้ยไอ้เหี้ย
้
เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมชุดทหารมันโง่จังวะ
เป็นไอ้นี่เลย
เฮ้ยไอ้เหี้ย แม่งบอดเลย
<laughs> เป็นบอท
ไอ้เหี้ย
<laughs> บอทบองหน้าไอ้เหี้ย
ไอ้เว็บมึงโดนลุม
เป็นไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วย
อ้อ
ไอ้เหี้ยนี่คนแน่นอน
ฆ่ากูตายถึง5 คนลุมกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่คนแน่นอน
ไอ้เหี้ย5 คนลุมกูไอ้เหี้ยตอนแรกเพื่อนกูอยู่เต็มเลยไอ้เหี้ย
ตายไอ้คนจีน
อ้าวเอาเจทีเฟลเฉยเลยไอ้เหี้ย
เอ้าเออว่ะ
เราแพ้ตั้งแต่แมตช์แรกเลย
ยังมันมีด่านในให้เรากันอยู่ เราเป็นฝั่ง defense เหรอ โดนบอดฆ่าไอ้สัตว์ไอ้คาว
แล้วทำไมกูถือโคมไฟอ่ะ
นั่นเลยดิ <laughs> มันถือว่าไฟอ่ะ
ทำไมกูถือโคมไฟอ่ะ
<laughs> เฮียอะไรวะเนี่ย โอ้โหเฮีย เอากูตกน้ำเอา <laughs> ตกน้ำแล้วตายเลยเหรอ <laughs> คุยอะไรล่ะ คุยอะไรจ๊ะตายไส้สัตว์โดดน้ำตาย <laughs> ได้ด้วยวะ อุ้ยดูดิ นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยแล้ว
สัตว์สกอร์แคค เกอร์
objective fail อีกแล้วเมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ยเพื่อนทำเหี้ยอยู่วะ
เอ้าเหรอ fail อีกแล้วเหรอ
เออ
เฮ้ยเนี่ยมอดหน้าประตูหน้าประตูคนมาเต็มเลยจะหนีไปไหนเล่า
เราต้องกันให้ได้8 นาทีอ่ะ
โอ๊ย ตายสัตว์ ไอ้เหี้ยบอทลุมกูอีกแล้ว เหี้ยเดี๋ยวก่อนไอ้สัตว์กู กดแต่ละบอสกูจะ
โอ้ยไอ้เหี้ยกูล้มไอ้เหี้ยใครละคนนึงใครละคนนึงละคนนึง
เฮ้ยมาไม่นี่มาหากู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 หากู
ไอ้เหี้ยขาดโคตรไวเลยไอ้เว็บหลังเว็บหลัง
เออ คานไวชิบหายอะคุยเลยละจ้าไอ้สัตว์ฟันหัวขาดไปแล้วไอ้เหี้ยมึงจะฟันกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ขอโทษ เว็บช่วยตัวนี้หน่อย
ไอ้เดมอสกูกำลังลุยกับ3ตัวอยู่
โดนกูไง ตายซะไอ้เหี้ย
อ๋อถ้าแบบว่าทำ damage ได้มันจะได้ไอ้นี่นี่หว่าเฮ้ยกูฆ่ารัวๆเลยว่ะ <laughs> เอาทีม damage อีกแล้ว <laughs> ทีม damage อีกแล้ว <laughs> ทำไมทีม damage มันทำได้เยอะจังวะ ไงล่ะไอสัตว์โดน bot 3ตัวกูไล่ลุมไอ้ควายมานี่มึงอ่ะไอสัตว์กูรู้นะมึงคนจริงอ่ะฟัน
โอ้ยไอ้เหี้ย
bot ทิ้งก่อนนะกู
ไอ้สัตว์
เออ
มาเป็นล้านเลยไอ้เหี้ยหลังกูเนี่ย
<laughs> เป็นล้านเลยพี่ โอ้ หมอนี่ <laughs> กูฟันคนจีนได้ก็โดนบอทฆ่า เฮ้ยไอ้เหี้ยมันจะช่วยตัวประกันหมดแล้ว
โอ้ ยไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย
โอ้
อีเว็บไฟ27เลยเหรอ
ฮะใช่เหรอ
เออ
ไอสัตว์ไม่โดน
ไอ้เพื่อนมันทำไอ้เหี้ยอะไรอยู่วะไอ้สัตว์
<laughs>
เอากูเป่าแต่เพิ่มบัฟให้
ฟันศัตรูยังไงให้โดนเพื่อนไอ้เหี้ยแม่ง แล้วเพื่อนจะมาฟันกูทำไมเล่า เออตายไปดิไอ้สัตว์ โอ๊ยไอ้เหี้ยเพื่อนไอ้เหี้ยบอสมึงตีกูอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยขอโทษ
โอ๊ยโดนลุมกูโดนลุม ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ยเรื่องมาหลายทางจัด
no ไอ้บอทมันทะเยอทะยานจังวะทะเยอทะยานในการฆ่ากูจังเลยสัตว์นี่ไงล่ะ33 คิวไปดิ อ้าช่วยด้วยช่วยด้วยบอส มอสช่วยด้วยมอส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 ชุบกูหน่อยมอส เฮ้ยเดี๋ยว
มอสช่วยเหี้ยอะไร
กูไอ้นี่ได้ป่าวะทำไมกูเหลือแต่หมัดอ่ะกูกำลังเลือดไหลมอส แอบตายแล้วไอ้เหี้ย
เว็บมันมีตัวมา
โอ้ยเฮียเพื่อน
เฮ้ยมันมาเต็มเลยนะ
โอ้ยชิบหายแล้วมอสหนีก่อนหนีก่อน
หนี
รัน
ไม่ได้ให้ทำไง
มอสหนีไปก่อน
กูไม่หนีกูไม่หนีแล้วกูปาดหมดกูปาดหมดกูปาดหมดเว็บกูปาดหมด
ปาดหมดเลยเหรอ
กูปาดหมดกูปาดหมด
มอสเราจะตายกันหมด
ปาดหมด
เฮ้ยเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเอาเลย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 อ้า
กูปาดหมด เหี้ยมึงทำเหี้ยอะไรกันวะไม่ยอมมาทีอ่ะ
<laughs> มันมาออยตรงกูเนี่ย
กูปาดหมดไง กูปาดหมดไงกูปาดหมดไง5
มันมา
คนแล้วกูไม่ลงไงแล้วกูปาดหมดไง ปาดหมดไงไอ้เหี้ยมาดิกูด่านหน้าไอ้สัตว์
ยังไม่ตายเหรอยังไม่ตายเหรอวะ
ยังไม่ตาย
ไอ้เหี้ยเอาเรื่องวะ
กูให้หมด กูให้หมด แหม
เป็นไงบ้างวะ
ไอ้เหี้ยมาดิมาดิกูสู้จนตัวตายกูสู้ไม่มีใครเอากูลงไม่มีใครเอากูลงไม่มีใครเอากูลง
ยังเก้ ยังเก้ เฮ้ยมากูมาช่วยแล้ว
ไม่มีใครเอากูลงไม่มีใครเอากูลง
กูมาช่วยแล้วมอส
ไม่มีใครเอากูลงมาดิ
กูมาช่วยแล้ว
ไม่มีใครเอากูลงไงไอ้เหี้ยกูไม่กดกันนะกูตีอย่างเดียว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 ไง
โอ้ย
เออแล้วกูตาย กูโดนธนูยิงไอ้เหี้ย
โอ้ย โอ้ยกูโดนลุม
90กู90 คิวไอ้เว็บ
เฮียอ้า
ไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วทีมโง่เกินว่ะ
เออว่ะ อ้า ตกสะพานตายกูโอ้โหเฮีย
เอ๊ะที่เหลือมันบอทปะเนี่ยไอ้สัตว์เหมือนเล่นกันอยู่4 คนนะ
มันก็ต้องกดแท็บดูดิ
เหมือนเล่นแบบทีมละ4อ่ะตอนเนี้ยแต่ว่าแม่
ใช่ใช่
งเมคขึ้นมา64 คน <laughs> เกมแม่งไอ้เหี้ย โอ้ยเพื่อนตีกูจะล้มอ่ะไอ้เหี้ย เอ้ยเว็บ
ฮะ
กูอยู่ใต้ตีนมึง
ไหนวะ
กูอยู่ใต้ตีนมึงหลัง
อ้าวมึงเหรอเนี่ย โอเคขึ้นมา
มึงจะตีกับเหี้ยอะไรนะ
ไป18 วิมอสกันได้เว้ยเรากันสะพานได้เราลงกันได้
มึงดูมันที่ข้างหลังเสร็จแล้วมันตีเราหลังอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยแม่งมาหน้าหลังเลย
โอ้โหโดนลุมไอสัตว์เอ้ยเฮีย
เฮ้ยกันได้กันได้
แต่ฝั่งนู้นคนมันเยอะกว่าเฮ้ยชนะเว้ย
โอ้โห
<laughs> ไม่ถือหมัด
นี่ไงมีแค่หมัดเหรอ
ฝั่งนู้นไม่ใช้หมัด
อย่าให้กูได้ฟาดให้พวกเหี้ยนี่กูได้ฟาดแล้วพวกมึงก็จบไอ้สัตว์
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นเราเป็นพวกเดียวกัน
ทำไมมันเข็นไปเรื่อยๆเลยอะ
ไม่รู้อ่ะมันเป็นไอตัวให้ขึ้นกำแพงหรือเปล่า อ๋อ
กูมาช่วยแล้วเว็บ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
นี่เก่งเหรอไอ้สัตว์
เก่งนักเหรอไอสัตว์เก่งนักเหรอเก่งนักเหรอนี่ไงตายไปดิ โอ้ยใจเย็นใจเย็นทีละคนทีละคนอ่ะ เอ้ากันแล้วมันกันไม่ได้อ่ะ
ใครเขาปาไอ้เหี้ยใส่กูตั้งนานนะ
โอ้โหมอสไหวเหรอ
กูแนวหน้าอยู่แล้ว
เฮ้ยไหวว่ะมอสเอาเรื่องว่ะ
กูแนวหน้าอยู่แล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮีย มาให้อ้อ
เฮ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้สัตว์แม่งยิงธนูใส่กู กูกำลังรอเลย
กูเห็นเลยอ่ะ กูเห็นแล้วเมื่อกี้ตัวมัน
กำลังรอเลยเมื่อกี้เนี้ย อ้าว
ไอ้เฮียเกิดใหม่ต้องไปเกิดกับเพื่อนแล้วต้องไปเกิดกับเพื่อน
เฮ้ยเหี้ย กูเป็นพระราชาเว็บกูกลายเป็นพระราชา
เฮ้ยจริงปะเนี่ยเฮ้ยยัดแค่
เออเพราะกูโหดสุดไงเพราะกูโหดสุดไง
ยัดแค่
แล้วกูเป็นพระราชามันต้องฆ่ากูกูหนีดิ
ไปกูกันให้กูกันให้
กูหนีดิไอ้เหี้ย พวกมึงต้องคุ้มกะลาหัวกู
เออ
ถ้ากูไม่ตาย5 นาทีอ่ะ ยังไงก็รอด
Protect the high เออเนี่ย
กูไปแอบได้ปะไอ้เหี้ยแอบไม่ได้ไม่มีสัญลักษณ์ขึ้นบนหัวกูจำได้ นี่กูเป็นพระราชามาลาช็อตไง
ราชาลาช็อต มันหนีว่ะ
หนีอะหนีเหรอ กูเป็นพระราชากูวิ่งเร็วกู stack เยอะ
มันตายยากจังวะไอสัตว์มันตายยากจังชิบหายเลยมาดูดิ เออตายสักทีชิบหายไอ้เหี้ย
อันนี้คลิปนี่คลิปนี่คลิป กูเป็นพระราชากู stack เยอะมาดิ แถมเลือดกูเยอะต่างหาก
China boy China boy China boy เหรอโอ้ยเหี้ย พระราชามึงตีแรงเลยไอ้บอสมึงตีกูอยู่ไอ้เหี้ยเมื่อกี้นะ
นี่แล้วกูได้ stack โคตรเยอะ
เฮ้ยกูจะได้ฮิวแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยบอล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 ใจเย็นใจเย็น
โอ้ยเว็บ ไอ้เหี้ย ไปกับตีกูทั้งหนาไม่รู้ไอ้เหี้ยมันวิ่งมาหิวให้กูอยู่ดิเก็บบัณฑิตไปยัง
ยังอันนี้อะไรอ่ะ กูจะนั่งทำไมวะกูนั่งทำไมอ่ะเดี๋ยวมอสมันนั่งได้นะเว้ยมอสมึงนั่งบนบัลลังก์ได้ปะเนี่ยมึงนั่งได้มอสนั่งได้มอส
เว็บกูไปที่ของกู
เออไปมานั่งหลบไปดิเออมึงรออยู่นั่นแหละเป็นกษัตริย์
ไอ้เหี้ยรอเหี้ยอะไรล่ะรอไม่ได้ไอ้สัส เว็บกูอีกทีเดียวกูตายแล้ว ไม
เอ้าไม่่ท่านตายแล้ว ฆ่ากูเลย มันตายตรงไหนวะ
ไอ้เหี้ยมันมา5 ตัวไอ้เหี้ยเพราะมึงบอกกูนั่งไงกูเสีย timing ไอ้เหี้ยมันตีกูไอ้สัตว์
สรุปกูเล่น Knight ไอ้เหี้ย สรุปกูเล่น Knight เฉยเลย กูได้เงินมาตั้ง 3,000 กว่าบาท
กูได้ธนู
มีทรงหัวกระปะด้วย ทรงหัวกระปะ 2,500 ไอ้สัตว์แพงจัดเลยโอเคครับสวัสดีครับ Chivalry 2นะครับผมก็เป็นเกมแหมฟาดฟันยุคกลางแต่ค่อนข้างจะยากเอาเรื่องนะเพราะว่าเราข้าม tutorial กันมา ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กับ channel ผมด้วยนะฮะวันนี้สำหรับวันนี้ผมกับไอ้มอสขอลา <laughs> ไอ้มอสขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ